ในรูปก็ดูไม่ค่อยหล่อขนาดนั้น ฉันว่าเขาคงไม่ได้พิเศษอะไรหรอก นักดาบจิ๋วใส่ชุดปกติมาทำไมต้องถือดาบติดตัวมาด้วยล่ะ ดาบเล่มนี้ไม่เคยแยกจากฉัน และมันจะอยู่เคียงข้างฉันไปตลอดชีวิต ครั้งนี้มีคนมาที่นี่มากกว่าครั้งที่แล้วซะอีก ด้วยเหตุผลบางอย่างจากเธอคนนั้นที่เป็นหลานสาวของเจ้าหงหลิน ฉันว่าเธอเป็นคนพิเศษที่เป็นตัวนำพาเราทุกคนมารวมตัวกัน และดูแล้วฉันว่าเธอน่าจะยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นักนะ อย่าดื่มเยอะเกินไปล่ะ การประชุมครั้งนี้สำคัญมาก แล้วก็อย่าลืมไปว่าฉันไปไม่ได้เพราะติดธุระสำคัญอยู่ เพราะงั้นฉันมีแต่ต้องเชื่อใจเธอและมั่นใจเธอเท่านั้นล่ะ ไม่ต้องห่วงนะหงหลิน พวกเราจะดูแลเรื่องนี้ให้เอง อืม ที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะดูเจ้าหงหลิน แต่กลับต้องมาทนฟังเสียงโหวกเวกของยายนี่ทั้งวัน คงต้องทำสิ่งนั้นแล้วมั้ง พวกเขามาถึงกันแล้ว อยากเห็นจังว่าเด็กคนนั้นจะเป็นปีศาจแบบไหน ฮะ สวัสดีทุกคน พวกเรามาสายหรือเปล่า เป็นไปได้ยังไงกัน มันเหมือนกับว่าฉันสามารถมองทะลุได้เลย ฉันมาที่นี่ก็เพื่อใช้โอกาสนี้ดูว่าผู้ฝึกฝนในโลกนี้มีเบาะแสเกี่ยวกับราชินีปีศาจหรือไม่ ฉันมีประชุมตอนบ่ายนี้นะ ช่วยมาด้วยกันหน่อยนะ นะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ นะ แต่จากสิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้ สายตา ฉันไม่คิดว่าจะหวังอะไรจากผู้หญิงเจ้าตัณหาเหล่านี้ได้ นั่นนี่สาวๆ การจ้องมองผู้ชายแบบนั้นมันเสียมารยาทนะ ทำไมเธอไม่แนะนำเขาให้เรารู้จักสักทีล่ะ เจ้าหูถัง สวัสดีทุกคน นี่หลินโม่แฟนของฉันเอง อืม เธอไม่จำเป็นต้องแนะนำให้ฉันรู้จักทีละคนก็ได้ ฉันจะกินแล้วก็ไป ว้าว เป็นเด็กชายที่หล่อจริงๆ นี่ สุนัขของตระกูลเจ้า ทำไมเราไม่มาคุยกันสักหน่อยล่ะ ฉันได้ยินมาว่านายชอบชา จะลองชิมดูหน่อยไหม โอ้ กลิ่นนี้มัน ชาไหมทองไปหยุ่นนี่นะ ชาพวกนั้นจะไปเหมาะกับนายได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม ทำไมนายไม่ลองชาของฉันสักหน่อยล่ะ นี่เป็นโอกาสที่หายากมากเลยนะ เธอใส่อะไรลงไปในชากันน่ะ ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งของตระกูลเจ้า เธอจะใส่ร้ายป้ายสีและตำหนิฉันในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำไม่ได้นะ ฉันไม่ได้ใส่อะไรลงไปในชาจริงๆ ถ้าเธอเจอสิ่งแปลกปลอม ฉันจะส่งหัวไปให้เพื่อเป็นการขอโทษเลยก็ได้ แต่ถ้าเธอหาไม่เจอ เธอก็จะต้องให้ฉันยืมคนของเธอสักสองสามวัน ว่าไงกัน หืม ถ้าเธอกล้า ลองพูดออกมาอีกทีสิยายนี่ใส่อะไรบางอย่างลงไปในชาแน่ๆ ฉันดูไม่ผิดหรอก ก็ไม่มีเหตุผลที่เธอจะต้องวางยาพิษเขาต่อหน้าฉัน เว้นแต่เธอจะเตรียมไว้ล่วงหน้า ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้น เธอแค่ต้องการยั่วยุฉัน และทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก หลินม่อ นายจะดื่มชาที่ยายนี่ให้ไม่ได้นะ ดื่มหรือไม่ดื่ม ไม่ใช่เธอที่จะต้องตัดสินใจ แต่เป็นคุณหลินต่างหาก ในโลกอมตะไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นใคร อยากให้ฉันบอกทุกคนจริงๆใช่ไหม ระวังคำพูดหน่อยนะสาวน้อย เธอต้องขอบคุณความเมตตาของฉันนะ ที่ทำให้เธอมีชีวิตรอดมาได้ขนาดนี้ หยางเทียนหยู ลูกสาวของหยานเทียนสุย เป็นเด็กหัวรั้นจริงๆ สงสัยจังว่าผู้ฝึกฝนทั้งหมดในโลกนี้เป็นเหมือนกันไหม คุณอยากดื่มชาสักถ้วยไหมคะ คุณหลิน ดูเหมือนว่าเธอจะใส่อะไรบางอย่างลงไปในชา ไร้สี ไร้รส แต่ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆในชา นี่คงเป็นหนึ่งในชาปรสิตหนึ่งร้อยแปดชนิด และเป็นหนึ่งในปรสิตที่แยกแยะได้ยากที่สุด ฉันไม่สามารถแยกพวกมันทั้งหมดออกจากกันได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวิธีการแบบนี้จึงยังคงอยู่มานานจนถึงทุกวันนี้ คนพวกนี้ก็น่าจะเคยเห็นกันมาหมดแล้ว แต่พวกเขาลังเลที่จะพูดมันออกมา จากที่ดูๆมาอาหารเย็นมื้อนี้น่าจะออกแบบมาเพื่อทดสอบฉัน ถ้าฉันดื่มมัน องค์ประกอบของพิษจะไม่ได้ผลอย่างสมบูรณ์ และอาการของพิษก็จะไม่ส่งผลต่อฉัน ซึ่งจะยิ่งเพิ่มความสงสัยในตัวของเขาเข้าไปอีก แต่ถ้าหากฉันไม่ดื่ม ก็หมายความว่าฉันสามารถมองเห็นพิษได้ และพวกเขาก็อาจจะยืนยันได้ว่าฉันเป็นปรมาจารย์ แต่ถ้าหากไม่สามารถยืนยันได้ พวกเขาก็จะระมัดระวังฉันเป็นพิเศษ และคอยเฝ้าดูฉันตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้การฝึกฝนของฉันยากขึ้น พวกเขากำลังทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่รู้เลยว่าจะหาทางออกด้วยตัวเองยังไง ฉันกินเองอึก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 ฮึฉันดื่มให้เขาแล้ว หวังว่าเธอจะจำได้นะ ว่าฉันกับเจ้าหงหลินมีความสัมพันธ์กันแบบไหน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เธอไม่รอดแน่ โอเค โอเค หยุดเรื่องทะเลาะกันไว้แค่นี้เธอ วันนี้ฉันได้นำสมบัติติดตัวมา เพื่อแสดงให้เธอดูด้วยนะ เธอคิดว่ายังไง น่ารักไหม หนูที่แสวงหาพลังงานหยาง นับว่าไม่ใช่ของหายาก แต่พวกมันจะคอยค้นหาอย่างลับๆเหมือนสุนัขจิ้งจอก เพื่อค้นหาคนที่มีร่างกายเหมาะสมในการฝึกฝน ดูเหมือนว่าพวกเขากับท่านยายจะตกลงกันแล้วว่าจะใช้หนูนี้เพื่อทดสอบว่าหลินโม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ฝึกฝนของฉันหรือเปล่า รายละเอียดเพียงอย่างเดียว คือ จากการตรวจสอบของฉันไม่มีผู้ฝึกฝนอมตะอยู่ในตระกูลของหลินโม่เลย ถึงแม้ว่าเราจะย้อนกลับไปถึง สิบแปด รุ่นก็ตาม ชักจะสงสัยแล้วสิ ว่าหนูแสวงหาพลังงานหยางจะใช้ได้ผลจริงๆไหม อะไรกัน หนูแสวงหาพลังงานหยางมันมีปฏิกิริยา ปล่อยมัน ปล่อยมันเลยฮะฮะ หนู ฉันยังกินอยู่ ช่วยควบคุมหนูให้ดีๆหน่อยได้ไหม ช่างเหอะ ฉันไปดีกว่า ดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอจะไม่ค่อยชอบหน้าฉันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวสิหลินโม่ รอก่อน นี่ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่างน้อยก็ฟังสิ่งที่ฉันจะบอกก่อนสิ หนูแสวงหาพลังงานหยาง มักจะขี้อายอยู่เสมอ ถึงจะเป็นร่างบริสุทธิ์ มันก็ยังคงแค่เฝ้าดู ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ร่างบริสุทธิ์ แต่เป็นร่างสูงสุดของหยางบริสุทธิ์ ซึ่งเคยได้ยินเพียงแค่ในตำนานเท่านั้น เชื้อสายเหยาชี่ของเราได้รับการสืบทอดมาตั้งหลายชั่วรุ่น แต่ก็กลับไม่เคยมีร่างบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นเลย ธิดาแห่งสวรรค์ เจ้าหยูถัง โชคดีเกินไปแล้ว น่าอิจฉา น่าอิจฉาชะมัด สรุปก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้จะต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับอย่างเข้มงวดที่สุด ใครก็ตามที่ทำให้ข้อมูลรั่วไหล จะต้องถูกลงโทษสถานหนัก <laughs> ร่างสูงสุดของหยางบริสุทธิ์เหรอ เจ้าหูถัง ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถต้านทานเขาได้นะ โปรดติดตามตอนต่อไป